คุณสิริพันธ์ อยู่เปล่าหรือว่าหลับไปแล้วจ้าคุณสิริพันธ์ครับผม อยู่เฉยๆรู้สึกมีอะไร ดิ้นในท้อง ไปหามดหาแมวมดแมวก็บอกว่าเป็นแก๊สอยู่ในท้อง ว้าว เป็นคนผอมแต่พุงป่อง โอ้ยพุงโตเลยเหรอ พุงอะไร พุงป่องนะก้นป่องก้นป่อง โอเคพุงป่องนึกออกนึกออกนึกออก รู้สึก ไม่มั่นใจเลยเวลาเดินเหินโดยเฉพาะยิ่งใส่ส้นสูง3 นิ้วนี่ จะล้มคลืน <laughs> หรือเปล่าครับลุงต่อลุงต่อ เอาละ เหมือนอะไรมาดิ้นในท้อง หนูมั้งหนูมั้ง หนูนะมั้ง หนูนะมั้งหนูนะมั้งหนูอะไร หนูกันแล้วกัน มันดิ้นกุกกับ หนูในท้องนะลุงบอกว่าหนูในท้องนะ ลุงเป็นคนอีสานเนาะ เวลาจะไปจับหนูเอาน้ำเนาะ น้ำหยอดไปในรูนะครับก็เอิ้น ไห้หนู ใส่น้ำเต็มปุ๊บหนูมันหายใจไม่ได้ก็วิ่งออกมานะปากรูก็จับปุ๊บเลย <laughs> เอาไปมกเลยแล้วครับ <laughs> มกมันนะหนูพุกเนี่ยโหกินดีจะตายไป หนูนาหนูนาหนูพุกเนี่ยไม่ใช่หนูบ้านนะหนูบ้านไม่ไหวไม่เอามา เอาหนูป่าหนูนาหนูพุกโอเคไหม เอานะท้องป่อง โอเคนะ มันเหมือนอะไรดิ้น นึกซะว่าหนูจิ๊บๆมันอยู่ในท้องงั้นก็ใช้น้ำดื่มหายแน่ๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะ ดื่มไปกึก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 ไป2 3 4 5 กึกนะครับเสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปปืด กลั้นหายใจ ก้ม เขม่าท้องเขม่าท้อง ตามด้วยกดแบบโกยนะโกยในท้องเลยโกยปืดปืด โกยไปท้องที่มันดิ้นมันจะดังโกกาโกกาก็ปล่อยมันนะครับ เสร็จแล้วกดนิ่งๆเอาไว้3 วินาที1 2 3ยืดตัว แงนหน้าขึ้นบนหลาดฟ้า ยังไม่พอแอนไปข้างหลังทีนึง ว่าแล้วก็สาวเลยสาวใหญ่ แบบเนี้ย แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาซ้ายนั่นมัน มาแล้วก็ตั้งหลัก supercharge หายใจยาวป่ะ สองสามตั้งเหงื่อแตกปักๆเฮ้ย ท้องมันหายไปไหนวะเนี่ย มันเบาแวบเลยไม่ได้พูดเล่นนะ ทำครับท่าน และจะรู้ว่าผลพวงที่ลุงบอกให้ทำตาม step by step เนี่ย มันจะเกิดผลด้วยตัวของท่านเองโอเคไหมจบข่าวครับ